ปฏิรูปการศึกษาไทยลดความเหลื่อมล้ำจบมามีงานทำสอดรับตลาดแรงงาน
อืม ครับ
คือเมื่อก่อนเนี่ยต่างคนต่างเรียน
อืม
อย่างสมมุติว่าผมชอบ ช่างยนต์
อืม
พี่อ๊อฟชอบช่างกล
อืม
ชอบอะไรไปเรียนอย่างนั้นแต่เราไม่ได้ดูเลยนี่ว่าเอ๊ะโรงงานเขาต้องการสาขาที่เราจบหรือเปล่า
เออเออเขาเฝ้าหรือเปล่า
เออ
เออหรือ
มันก็จึงได้งานทำบ้างตกงานบ้าง
เออหรือบางทีบอกแต่ว่าให้เรียนเป็นเจ้าคนนายคนมันยังไม่รู้จะเป็นอะไร
อ่า
<chuckles> เรียนไปก่อน
แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วเขามีการปรับหลักสูตรการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับ
เออ อืม ครับ
ตลาด โรงงานต้องการอะไรโรงงานต้องการช่างไฟฟ้า
อืม
ช่างไฟฟ้าทำเกี่ยวกับอะไรเขียนโปรแกรมไหมหรือว่าทำเกี่ยวกับเรื่องหุ่นยนต์
อ๋อ มันลงไปอีกเป็น step step เลยอ๋อ
ลงลึกเลย ทีนี้ข้อดีก็คือถ้าตรงกับความต้องการของโรงงานแล้วแน่นอนไม่ตกงานมีงานทำ
ครับ
นะครับนี่คือที่เขามีการปฏิรูปการศึกษาซึ่งการปฏิรูปการศึกษามีหลายด้านนะครับท่านผู้ชม
อืม ครับ
ตั้งแต่การขับเคลื่อนนะฮะยุทธศาสตร์ประชารัฐเพื่อเศรษฐกิจฐานรากมีการขยายกรอบการศึกษาขั้นพื้นฐาน15 ปีเนี่ยถ้าเรียนไม่ต้องจ่ายค่าเทอมเลยไม่ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะครับแล้วก็มีการบูรณาการภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมนะครับ
อืม
ยกระดับมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานด้วยนะครับมาลงลึกกันอีกนิดนึง
อืม
ในส่วนของหลักสูตรนะครับทางกระทรวงศึกษาธิการมีโครงการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้
ครับ อื
นะ
ม
เราจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้เด็กเรียนค่อนข้างหนัก
ครับ
นะครับบางทีเรียนในห้องเรียนปกติแล้วไปเรียนพิเศษต่อ มีการบ้านอีก
คือชีวิตอยู่แต่ในห้องสี่เหลี่ยมเลยใช่ไหม
ใช่แล้วทีนี้ก็สิ่งที่ตามมาคือความเครียดพี่ออฟ
อืม
เรียนทั้งวันแล้วเนี่ยโอ้โหก็อยากที่จะมีกิจกรรมมีอะไรบ้างปรากฏว่าไม่มีเวลาเพราะว่า
ครับ
ต้องทำการบ้านทำงานส่งอาจารย์
อืม
ไม่เอาปรับใหม่นะครับเป็นการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ให้เขาได้มีประสบการณ์อื่นๆบ้าง
อืม ครับ
นะครับก็จะมีการเรียนเนี่ยยังคงครบถ้วนเหมือนเดิมหลังจากที่ปรับใหม่นะเขามีอยู่8กลุ่มสาระการเรียนรู้
อืม ครับ
แล้วก็นำร่องไปแล้ว 4,100 โรงเรียนนะครับ
อืม
อีกส่วนหนึ่งที่ศึกษาธิการก็ทำก็คือโครงการโรงเรียนประชารัฐนะครับ
แม่
อันนี้ยกระดับการศึกษานะครับโดยไปเน้นที่ตัวครูผู้สอนนะฮะ
อืม
จะเป็นการเพิ่มความรู้เพิ่มประสบการณ์นะครับโดยจะเป็นการพัฒนาร่วมกับภาคเอกชน
อื
อันนี้บางอย่างเราต้องยอมรับว่าภาคเอกชนเขาพร้อม
ม ครับ
สื่อการสอนระบบฐานข้อมูลอะไรต่างๆเทคโนโลยี
อา
เอามาคุยกันซะนะครับแล้วก็พัฒนาไปร่วมกันทางภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ภาคประชาสังคม
อืม อืม
นะครับ แล้วก็เรื่องของภาษาอังกฤษ สำคัญมาก
โอ้โฮแน่นอนครับ <chuckles> ระยะนี้นะ
นะครับ เด็กจะเก่งได้ครูต้องเก่งก่อนเขาก็เอาครูเนี่ยไปพัฒนา
อืม
ในระบบการเรียนการสอนภาษาอังกฤษหรือว่า English Bootcamp นะครับไปเรียนร่วมกับครูผู้สอนที่เป็นเจ้าของภาษาจริงๆ
อืม
แล้วก็เอาความรู้ที่ได้เนี่ย มาส่งต่อในครูด้วยกัน
อืมอืมอืม
ซึ่งความรู้เนี่ยมันเป็นความรู้ที่เป็นข้อมูลที่ถูกต้อง
ครับ
บางทีเราเรียนภาษาอังกฤษหลักไวยากรณ์อะไรต่างๆไม่ได้ใช้
อืม ใช่
เรียนไวยากรณ์กันมาเต็มที่เลยแต่ว่าสื่อสารภาษาอังกฤษไม่ได้
อืมอืมอืม
แต่อันนี้จะเป็นการคุยกับเจ้าของภาษาจริงๆ
ครับ
และเอาองค์ความรู้มาใช้ในชีวิตจริงได้
อืม
นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีนะครับอันนี้จะมีความเข้มข้นทั้งหลักสูตร
อืม
ทั้งกระบวนการฝึกทักษะวิชาชีพนะครับอย่างที่เราคุยกันไปตอนต้นคือผลิตคนให้ตรงกับความต้องการของโรงงาน
ครับ
นะครับ มี5สาขาที่เขาต้องการสูงสุดนะครับมาดูอะไรบ้างอันดับแรกช่างกลโรงงานนี่พี่อ๊อฟ
อืม อืม
50%
โห
นะเยอะสุดเลยนะที่เขาต้องการเนี่ยต่อมาเป็นช่างเชื่อมนะครับ
ครับ
20% ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ 10% แมคคาทรอนิกส์ 10% แล้วก็สาขาแม่พิมพ์อีก 10%
อื
นี่นะครับ
ม
จากนั้นก็เป็นการขับเคลื่อนพัฒนาระบบการศึกษาไทยให้ยั่งยืนนะครับด้วยการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้นะครับตั้งแต่การ
ครับ
จัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัยนะครับในโรงเรียนเนี่ยจะมีการรักษาความปลอดภัยทุกอย่างทุกรูปแบบนะครับอย่างเช่นการใช้สื่อสังคมออนไลน์
อืม
ไซเบอร์ต่างๆนะครับการตระหนักถึงสิ่งแวดล้อมนะฮะแล้วก็ยกระดับคุณภาพการศึกษาเน้นการปฏิบัติจริงมากขึ้นในรูปแบบ active learning แบบว่าเรียนแบบเชิงรุกเลย
อืม
นะครับ การสร้างโอกาสความเสมอภาคความเท่าเทียมทางการศึกษาทุกช่วงวัยนะครับการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ การส่งเสริมสนับสนุนวิชาชีพครูนะครับการพัฒนาระบบราชการในยุคดิจิทัล โดยการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาเป็นกลไกหลักในการดำเนินงานแล้วก็การขับเคลื่อนกฎหมายการศึกษาและแผนการศึกษาแห่งชาติ
อืม
โอ้โหทำกันเต็มไปหมดนะครับกระทรวงศึกษาธิการมีอีกหลายกระทรวง
ใช่ ครับ
ที่ร่วมมือกันนะครับทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคม
อืม